Take สองนะครับ วันนี้ เราแนะนำนะครับ ลักษณะไฟสถานะแล้วก็การ นะครับ สังเกตการนะครับว่าปั๊มน้ำเราทำงานปกติหรือเปล่าคือการตรวจทั่วไป ทีนี้เราจะลงลึกไปนิดนึงนะครับ เทคนิคทางช่าง ในตู้นี้ มีอะไรนะครับ นี่ นะครับ เบื้องต้นนะครับ สำหรับคนที่จะดูแลนะครับว่า เครื่องเรามีปัญหาหรือไม่นะครับ สถานะไฟเขาจะขึ้นนะครับ นี่คือตัว เมนของเขาที่จะบอกสถานะฟ้องว่าตู้นี้เป็นอะไร ในนี้นะครับนี่ตัวนี้คือสถานะเป็น on คำว่า on อยู่ก็คือว่าระบบทุกอย่างทำงานกัน ปกติไม่มีอะไรเสียหาย นี่คือสามารถที่จะ สั่งการงานตามโปรแกรมได้ปกตินะครับ ถ้าเกิดเครื่องนี้ไม่ทำงานเขาจะฟ้องอยู่สี่สถานะนะครับ สถานะ on ก็คือทำงานได้ สถานะเนี่ยครับตัวบนนะครับ U นะครับ เขาก็จะมีตัว ยู วี นะครับ ยู โอ นะครับ แล้วก็ ยู บี นะครับ ตัวบนนะครับ ยู โอ ก็คือ over นะครับ มีกระแสไฟฟ้าเกินจะขึ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็น ยู โอ จะฟ้องบอกว่าเกิดปัญหาไฟฟ้าขึ้น เพราะฉะนั้นเครื่องจะไม่ทำงาน อันนี้เครื่องไม่ทำงานแน่นอนครับ เราต้องไปเช็คครับว่าไฟของเรามันเกินอะไรมานะครับ ตัวที่สอง นะ ยู วี นะครับ อ้าวมี เดี๋ยวต้องต้องปิดเครื่องนิดนึงนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะขออธิบายด้วยการปิด เพราะว่าเราเห็นตัวหลักแล้ว ตัวที่สองของเขาก็คือ ยู วี ยู วี ก็คือว่า กระแสไฟฟ้าต่ำ นะครับ ไฟต่ำเกินไปเครื่องก็ไม่ทำงานครับ เพราะฉะนั้น เขาก็จะฟ้องขึ้นที่ตัว overload เหมือนกัน นะครับ แต่ว่าเราจะไปเช็คข้างในว่ามันขึ้นรหัสอะไร นะอันตัวที่สามก็คือ ยู บี ไฟไม่เสถียรอ่าตัวนี้ครับไฟไม่เสถียร ตัวนี้ก็จะทำให้เกิดฟ้อง overload ขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับทำให้ตู้นี้ไม่สามารถที่จะ สั่งการด้วยมือหรือ auto นะครับ เราจะต้องแก้ไขปัญหาเรื่องไฟฟ้าให้ได้ก่อน เครื่องถึงจะกลับมาทำงาน auto หรือ manual ได้ อ่าเนี่ยครับ เพราะฉะนั้น หลังจากนี้ถ้าเสียอาการอื่น เราต้องเรียกช่างเทคนิค ผู้เกี่ยวข้องกับตู้นี้ครับ เข้ามาเช็คโดยตรง นะครับ และคลิปนี้พี่ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับน้องๆ ทุกคนนะครับสำหรับคนที่ชอบที่จะดูแลตู้ control นะครับ พวกควบคุมปั๊มและอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะวันนี้พี่ขอจบคลิปแค่นี้ เดี๋ยวครั้งหน้าพี่จะมาพูดให้ฟังว่าสิ่งเหล่านี้ มันคืออะไร เราสามารถที่จะบำรุงรักษามันได้ในระยะ ครึ่งปีหนึ่งปีได้อย่างไร นะครับ สาระดีๆอย่างนี้นะครับ มอบไว้ให้กับ วาย ดับเบิลยู ซี เอ ครับ